เราจะมาเกาะติดชีวิตจริงของคนเลี้ยงสุนัข2ตัวที่ต้องเจอกับปัญหากลิ่นและภูมิแพ้ สู่คำยืนยันที่ว่าแค่ไม่กี่นาทีอากาศในบ้านก็เปลี่ยนไปอย่างรู้สึกได้
และวันนี้เราได้รับเกียรติมาเยี่ยมบ้านของคุณพุทธิศักดิ์ซื่อเจริญรัตน์หรือคุณเล็กเจ้าของบ้านที่ให้คำยืนยันกับเราจนน่าสนใจมากว่า เปิดเครื่องไม่กี่นาที กลิ่นเดิมๆก็หายไปเลย
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันให้ชัดๆว่าเป็นเรื่องจริงแค่ไหน
สวัสดีครับ ผมพุทธิศักดิ์ซื่อเจริญรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายโฮมแคร์แนวราบครับ
ปกติแล้วคุณเล็กตั้งเครื่องนี้ไว้ตรงไหนของบ้านเป็นหลัก และเหตุผลที่เลือกมุมนั้นคืออะไรคะ
ผมตั้งอยู่ที่ห้องนั่งเล่นนี่เลยครับ
อยากให้เล่าย้อนไปก่อนที่จะมีเครื่อง HYGIENIC AIR System อะไรคือความท้าทายหลักๆที่คุณเล็กเจอในบ้านคะ
อ๋อมีปัญหาเยอะมากเลยครับก็คือ บ้านผมเลี้ยงน้องหมา2ตัวนะครับก็คือชื่อนาโนกับมาตังนะครับแล้วเป็นพันธุ์ลาบราดอร์ตัวใหญ่นะฮะขนเยอะกลิ่นเยอะนะครับก็จะมีปัญหาทั้งกลิ่นแล้วก็ขนแล้วก็ ผมเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับ ก็เลยต้องหาตัวเลือกที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหลังนี้ครับ
แล้วตอนนั้นคุณเล็กรับมือกับปัญหาเหล่านั้นยังไงคะ ใช้วิธีทั่วไปอย่างการใช้สเปรย์หรือว่าเน้นการเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศคะ
โอ้โหผมแก้มาหลายทางเลยครับพอรู้ว่าตัวเราเป็นภูมิแพ้แล้วต้องอยู่กับน้องหมาด้วยเนี่ยผมก็จะมีเครื่องฟอกอากาศนะครับแล้วก็ต้องคอยทำความสะอาดบ้านอยู่ตลอดเวลาจนสุดท้ายผมก็ต้องซื้อเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นระบบ AI ทำความสะอาดบ้านนะครับแล้วก็ฉีด น้ำหอมนะฮะเพื่อให้ห้องนี้อยู่ได้นะครับแล้วอยู่กับน้องหมาได้เพราะเราจะเปิดแอร์อยู่ตลอด24 ชั่วโมงครับ
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณเล็กตัดสินใจลองใช้เครื่อง HYGIENIC AIR System นี้คะ
ก็ลองมาทุกอย่างทุกวิธีแล้วครับจนสุดท้ายเนี่ยผมเป็นภูมิแพ้และไออยู่ตลอดเวลานะฮะ ก็ลองทดลองอบโอโซนนะฮะใช้เครื่องอบโอโซนมาอบที่บ้านนะฮะมันก็ช่วยได้เรื่องกลิ่น นะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของบรรยากาศในห้องนี้เลยนะครับทำให้เราอยู่ได้แต่อันนี้ปัญหาคือว่าเราจะต้อง อบโอโซนแล้วเราอยู่ในห้องนี้ไม่ได้แล้วก็กว่าจะใช้งานตรงนี้ได้เนี่ยก็ต้องเป็นชั่วโมง นะฮะทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้ชีวิตเลยนะครับแล้วก็พอดีมีน้องท่านหนึ่งมาแนะนำนะครับว่ามีอุปกรณ์ตัวเนี้ย เครื่องตัวนี้นะครับก็คือสามารถช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นสามารถเปิดและให้ฟีลเหมือนเครื่องอบโอโซนแล้วเราอยู่กับเขาได้เลยแบบธรรมชาติ
ในช่วงที่ได้ลองใช้สัปดาห์แรกมีความรู้สึกหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ชัดเจนเป็นพิเศษไหมคะ
แค่วันสองวันรู้สึกได้เลยครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับเปลี่ยนแปลงเรื่องกลิ่นเรื่องทำให้เราภูมิแพ้เราหายเลยเพราะว่า คุณสมบัติเขาสามารถฆ่าเชื้อได้ด้วย ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ เครื่องตัวแค่นี้เองนะครับ ผมได้ทดลองแค่ประมาณ 2 วันนะฮะ สัมผัสแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องกลิ่น คือ 1 คือเราเปิดเครื่องเขาได้ตลอดเวลาที่เราอยู่ในห้องนี้นะครับ
หลังจากติดตั้งเครื่อง HYGIENIC AIR System แล้ว มีเพื่อนๆ หรือแขกที่มาบ้านทักเรื่องความเปลี่ยนแปลงของอากาศในบ้านมั่งไหมคะ
ทักครับ คือคนในบ้านเราทุกคน บอกดีหมดเลยนะฮะ ทั้งบรรยากาศ แล้วก็อากาศในบ้านนะครับ แล้วก็เรื่องของพอดีผมเป็นภูมิแพ้ ลูกสาวก็เป็นภูมิแพ้ ทั้งสองคนเนี่ยอากาศไม่มีเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างบ้านผมก็จะเลี้ยงน้อง หมาอยู่ที่บ้าน2ตัวนะครับพี่สาวที่มาบ้านก็จะได้กลิ่น แต่พอผมเปิดเครื่องนี้พี่สาวเข้ามาบ้านมาเยี่ยมบ้านก็จะชมนะฮะว่าบ้านไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ
อยากทราบถึงตอนติดตั้งค่ะ มีความยุ่งยากซับซ้อนไหมสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป
โอ้โห ง่ายมากเลยครับ คือจริงเครื่องเขาเป็นตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักกระทัดรัดแบบนี้นะครับ วางไว้ที่ห้องรับแขกนะฮะ แล้วก็แค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยครับ
มาถึงตอนนี้ถ้าให้คะแนนประสิทธิภาพเรื่องการลดกลิ่นคุณเล็กให้เท่าไหร่คะ
ผมให้เกิน10ครับ เพราะว่า ผมใช้มาประมาณ2เดือนแล้วครับ หายหมดเลยครับ เรื่องกลิ่นนี่คือเป็นเรื่องแรกเลยสำหรับบ้านผมที่ได้ รับรู้เลยนะครับ
ด้านของสุขภาพหรือภูมิแพ้ขนสัตว์ มีความเปลี่ยนแปลงไหมคะเมื่อเทียบกับช่วงก่อนที่จะมีเครื่อง HYGIENIC AIR System นี้
ก่อนหน้านี้ผมจะไอจามอยู่ตลอดเวลาจนผมต้องใส่แมสอยู่ในห้อง ตอนนี้ผมเปิดแมสแล้วผมก็ไม่มีอาการไอจามแล้วนะครับ
สมมติถ้าวันนี้มีคนมายกเครื่องนี้ออกจากบ้านไป อะไรคือสิ่งแรกที่คุณเล็กจะรู้สึกได้ว่าขาดไปไม่ได้แล้ว
โอ้โห อันนี้ตอนนี้ยากเลยครับ เพราะว่าเราอยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกสบายนะฮะ ถ้าไม่ได้เปิดเนี่ย คืออาการจะกลับมาทันทีเลยนะฮะ เรื่องกลิ่นแล้วก็เรื่องของอาการใจไอจามเนี่ยออกมาเลยครับ
ขอนิยาม 3 คำสั้นจากคุณเล็กสำหรับความประทับใจที่มีต่อเครื่อง HYGIENIC AIR System นี้ด้วยคำสั้นๆว่าอะไรบ้างคะ
อากาศดี คุณภาพดี ชีวิตดีครับ
ในมุมมองของผู้บริหารที่ต้องมองเรื่องความคุ้มค่า คุณเล็กให้เหตุผลกับตัวเองในเรื่องความคุ้มค่า และราคาของเครื่องนี้ว่าอย่างไร
คุณภาพสุขภาพหาซื้อไม่ได้ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้คุณเล็กฝากอะไรถึงคนรักสัตว์ที่กำลังเผชิญปัญหาคล้ายๆกัน และมองหาตัวช่วยที่ให้ผลลัพธ์ยั่งยืนหน่อยค่ะ
ผมอยากให้มาลองใช้เครื่องตัวนี้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ถ้าเราใช้เครื่องตัวนี้มันเป็นแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แล้วเราอยู่กับเขาได้ตลอดเวลา สามารถเปิดและอยู่กับเขาได้เลย และที่สำคัญผมรับรู้มาว่าเครื่องตัวนี้มันเป็นตัวระบบที่สามารถเติมอากาศ เข้ามาในห้อง ที่เราอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณเล็กมากค่ะ วันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า อากาศที่ดีส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเราและสัตว์เลี้ยงที่เรารักจริง ๆสำหรับท่านใดที่อยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีอิเล็กโทรลิติก ที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้สูงสุดถึง 99.99%และปลอดภัย เพราะจะสลายตัวเป็นน้ำและออกซิเจน
บ๊ายบาย